สวัสดีครับท่านผู้ชมครับทูชั่นขอนำท่านผู้ชมมาชมการถ่ายทอดสดฟุตบอล asiancup qualify คู่ระหว่าง Turkmenistan เล่นที่อัสกาบัตสเตเดียมโดยกับทีมชาติไทยของเรานะครับ วันนี้ในส่วนผู้บรรยายก็จะมีคุณปฐมพบบำรุง และผมปฐมศรีมารับหน้าที่ผู้บรรยายครับ
ที่จะได้ผ่านเข้าสู่ รอบต่อไปครับในรอบสุดท้ายของ asiancup ที่ประเทศซาอุดิอาระเบียต้นปี 2027
เกมเริ่มเป็น Turkmenistan เขี่ยเริ่มไปก่อนครับ ชุดสีเขียว ของเราสีขาวนะครับ วอชิเตอร์มา สู่ชัยเอาลงพื้นได้แล้วซัดทักทายแล้วก็ชอมา เข้าเคลียร์ได้ครับ ทีนี้ก็สวน ชินภัทรยังทันแก้ทันแล้วเอเลียส มาขวางแล้วตรงนี้ยิง 1-0 แล้วครับโอ้โหโดยทาง มิเอล ตีตอบครับ
โอ้โหเสียหายเลยครับเราได้ยิงก่อนด้วยนะครับ แต่ว่า30กว่าวินาทีครับพอโอกาสโจมตีแรกของ Turkmenistan กลับมานี่เป็นประตูของเจ้าถิ่นครับ ในนัดแรกอย่างตากาเยฟนี่เป็นแค่สำรองครับแล้วก็ใช้ติตอฟออกสตาร์ทสำหรับเฮดโค้ชใหม่ของ Turkmenistan ครับแล้วก็ได้ผลด้วยนะครับ โอ้โหไปพลาดตั้งแต่ จังหวะเบียดแรกนะครับชินภัทรลีออกครับปล่อยให้ติตอฟแทรกมาได้แล้ว เอเลียสมาซ้อนก็ดันไม่อยู่ครับติตอฟแข็งแกร่งมากนะครับ
งัดมาเปลี่ยนทางปฏิวัติเซฟครับโอ้โหเขาได้โคตรแสกหน้าปฏิวัติเซฟได้ทันแค่เตะมุมครับ
โอ้โหแล้วนี่ไม่รู้ว่าเป็นฝั่ง Turkmenistan หรือว่าเป็นเอเลียสดอเลาะด้วยนะครับที่
โอ้โหเอเลียส
นี่ครับ เกือบโอนโก ปัดไว้ได้หวุดหวิด
เรื่องเสาแรกบอชออกมาแถวสองชนะทิพย์ให้ตั้งใหม่ เบิร์นใหม่โค้งเสาสองอาครับตรงนี้โอ้โหจอว่าจังหวะที่ได้ย่อโขกหรือว่าน่าจะเป็น เอกนิษฐ์เองได้โขกโอ้โห
แต่บอลถึงเขาก่อนเนี่ยแล้วไม่ล้ำหน้าด้วยนะครับ แต่ต้องถอยสะบัดนิดนึงเนี่ย
เล่นเสาแรกกระชอกพลุกเวมาได้โขกแล้วลูกนี้โอ้โหสะบัดทิ้งว่าการเกี่ยวทิ้งของเราเองครับวรชิตโอ้โห
ไม่ล้ำหน้าด้วยแต่มันต้องหันหลังให้ประตูนะครับ แล้วเกี่ยวสะบัดส้นกลับหลังแต่ของฝั่ง Turkmenistan สกัดวืดวาดเหมือนกันครับแล้ว จังหวะขึ้นโมงของเอกนิษฐ์บอลฉลับมา
ได้ลุ้นแค่ไหนครับวรชิตบรรจงมาให้เปลี่ยนทางสุภชัยเอาแล้วครับ1-1ตีเสมอได้ เอาแล้วกลับขึ้นสู่เกมแล้วครับ
โอ้โหมงลูกนี้เด็ดขาดจริงๆครับสุภชัยใจเด็ดครับ ไม่ทำให้ผิดหวังครับ ศูนย์หน้าหมายเลข 9ของเรา
และบอลแบบนี้วรชิตก็แม่นอยู่แล้วนะครับ
ครับ โอ้โหก่อนเข้าสู่10นาทีสุดท้ายของครึ่งแรกครับสำคัญมากนะครับที่เราได้ประตูตีเสมอ ก่อนที่จะจบครึ่งไปเนี่ย กำลังดีขึ้นเรื่อยๆครับ
เบอร์4นะครับที่ถลามา
โอ้โหใช่พลาดจริงๆนะซาปารอฟ
โดนหลอกกันแล้วครับ
ครับกัปตันทีมของ turkmenistan นะตัดสินใจที่จะ
เปิดตรงนี้เราดักได้ วาชิตทางชนะทิพย์ เสียไม่ฟาวเขาเติมใหม่แล้วครับชาปลอฟ มันจงมา ให้เอาลงพื้น ตรงนี้ธินภัทรหลุดเท้าแล้วเขามาตัวสองมาได้ซัดไปขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งของทาง turkmenistan ครับโอ้โห
โอ้เอาไม่อยู่ครับเกมรับของเราครับ
อีลาสครับ
เพิ่งจะตีเสมอไปได้ไม่นานแท้ๆนะครับโอ้โหแต่ว่า โมเมนตัมเกม ถูกโยนกลับมาฝั่ง turkmenistan อีกครั้งหนึ่ง จังหวะเข้าปะทะครับในสปามาเมดอฟครับที่รออยู่เสาไกลและชินภัทรเนี่ยครับหลวมไปหน่อยครับในการเข้าบอลที่จะ ตัดใส่ ติกิชอฟ ปล่อยเขาล็อกหนีมาได้ครับเลยได้หัก ปาดผ่านไปเสาไกลแล้ว
ฟานจังหวะที่ชนะทิพย์จะเปิดเนี่ยเขามาจิ้มก่อนโดยชนะทิพย์เตะเลยครับ
แล้วผู้ตัดสินชาวบาเรนก็ เป่าหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งแรกไปเลยนะครับ เกมที่สนาม อัสกาบัต ทาง turkmenistan ครับนำทีมชาติไทยของเราอยู่2-1นะครับ
แต่ก็ยังสวนไม่ได้เขาเติมใหม่เติมโด่งมาเอเลียสแปะมาเข้าขวาของทางเบกนาชอฟ เดินหน้าใหม่ ตรงนี้ ได้ปั่นของทางอนากุริเยฟก็ยังโด่งอยู่ครับ
อันตรายเหมือนกันครับ จังหวะเคาะบอลจนหาเหลี่ยมยิงจนได้ หลุดออกไปไกลครับลูกยิงของอนากุลิเยฟ
ประชิด ย้อยมาหาเอเลียสเป็นคนโขกเป็นทันชินภัทรครับได้เต็มมุมใหม่ ว่า
โอ้โห ติดเซฟนะครับของชาริเยฟครับที่ใช้ขาสกัดทิ้ง
มาเสาแรก ถกขึ้นไปมาแล้วโอ้โหก็เป็น 3-1 เลยครับว่า ดูจังหวะบอลกระชอกไปมาเสียบเสาเข้าไปครับโอ้โห
โอ้โหเหมือนจะไม่ได้เจตนา มงแบบโดนบอลอย่างที่คิดด้วยนะครับโอ้โหแต่เหลี่ยมเป็นใจครับของเขาครับ ลูกกลางอากาศครับที่เปิดเข้ามาลุ้นแล้ว เมคานซาปารอฟครับกระแทกบอลเข้าไปครับ turkmenistan นำห่างทีมชาติไทยเพิ่มเป็น ช่องว่าง2ประตูแล้ว โอ้โหเรายืนเรียงแถว5คนอยู่แถวเส้น6หลาตรงนั้นนะครับแต่ว่า บอลมา ตกระหว่าง ชินภัทรกับเอเลียสครับ
มันโดนหน้าขาเกินไปแล้วเนี่ยครับ มันจะมาให้ตอกเข่าอยู่หน้าขา
บอลมาตกตรงนั้นพอดีแล้วเขาก็พยายามจะ กระแทกให้โดนบอลไว้ก่อนนะ
ให้ปรเมศชิงหาครับเดวิส ย้อนมา ไม่ละโดนลุยแล้วไหลอาจังหวะของทางพิรตรงนี้ซัดมันจะฉลับ บอลฉลับแล้วครับโอ้โห โอ้ปรเมศเข้ากรอบอยู่แล้ว
น่าเสียดายครับโอ้โห ปรเมศ ประสานงานกันสวยเลยนะครับ
วางข้ามมา ไม่ข้ามก็ดักไม่ได้ แล้วก็จบเกมเป็นว่า turkmenistan เราชนะเราได้3-1แล้วครับ
โอ้ทำให้ turkmenistan นี่ชนะ2เกมรวดเลยนะครับในกลุ่มนี้ครับขึ้นนำจ่าฝูงมี6คะแนนครับส่วนทีมชาติไทยก็ แพ้เป็นเกมแรกนะครับในการเล่นรอบนี้ครับ ยังมีอยู่เพียงแค่3คะแนนแต่ว่ายังเหลืออีก4นัดให้ลุ้นครับในการพลิกสถานการณ์เข้ารอบครับต้องตามเชียร์กันต่อไปครับสำหรับทีมช้างศึกของเรา